นั่นแหละปีกปีกเลย
พี่
มาแล้วเขาก็เอาแยงมาอ้อมแล้วก็นี่ลง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จะดึงของผมหน่อยไหมเนี่ย
กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ เสื้อสวยๆจากคุณพี่ ขอบใจเสื้องามๆจาก มันคืออยากน้อยวะ บัดไปซักจังว่าโหดลงกว่านี้บ่จัก เสื้อจากเอื้อยทิพย์กับอ้ายลูพี่น้อง ไปซื้อประกันภัยนำเลาแหน่ เบอร์โทรด้านหลัง มันกลับด้านบ่จัก หึ
ยกกล้องดูเมื่อวานไม่ไหวแล้ว
เรียกว่ากลับด้านบ่จัก ก็สิมางาน ถ้ากลับด้านก็ส่องกระจกเอาเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้มันสามารถพลิกกลับได้
งามนาฬิกาของแม่น้อยเด้ ใส่แบบถนอมอะไรได้ ระวังยันหน้าจอมันไปถือนั่นถือนี่
มาจ้า
<coughs> เอ๊ะ
ไม่
วันนี้ก็เป็นวันด
ไปอยู่หลังบ้านเลยเด้อ
ี วันจันทร์
ไป ไปบอกเสื้อลูก แม่ไม่อยากมา
มันเห็นยังกันวะสองผัวเมียนะ เมื่อคืนนี่อยากนอนแห้งหลังจากฉลองงานวันเกิดแม่น้องเทนแล้วขึ้นไปกับล้างแข้งล้างขาแล้วก็นอนเลยไม่ได้ซ้อไม่มีการอาบน้ำ
แกงหน่อไม้ปิ้งกบปิ้งปลาจ้า
โอ้เป็นตาสะออนอ่ะพี่น้องข่อยสะออนอันนอนแน่นกระปุกปลาแดกดิจะแม่นมันร้ายได้ใจค่ะ แตกอยู่สวดสวดอยู่หัวอยู่ไตอยู่ยื้อยื้ออยู่โว้ยมาเด้อมาได้เออแกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวก
ใช่
ปิ้งกบปิ้งปลาโอ้ยจะบะเลิศแท้พี่น้องหมกปลาอุ้ยปิ้งปลาขอคือเหลือครึ่งหนึ่งบักด้ามเมื่อแต่เมื่อคืนนี้
เมื่อนั่นอะไร
มันจะมานอนกินกูอยู่นี่บ่บ่
มาเล่นเดี๋ยวจะเที่ยงคืนนะเยื่อย
โอ้
โหด
อะอันนี้ไปไหน <coughs> มันบ่เห็น เออ นั่นแหละ
ก้มลงนิดหนึ่งบอก
โอเคได้ละ
อืม
มันจะก้มโพดหรือเปล่า พอ มาอีกเลย กินข้าวเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อ้าว อาจารย์
แบ่ข่อยได้อาจารย์
อาจารย์จะถึงว่าไว้ก็บอก
เจ้าได้ เจ้าปกติมาอยากแบ่ข่อยแต่เช้าแท้
อาจารย์แบบเพื่อเอื้อย
มันไปใส่บ่
เก็บไปป่ง
โอ้ ตลกดอกเห็ดปวกเด้ คิดว่าสิบ่มีกบแล้วนะพี่น้องเอ้ย ก็ยังมีคือเก่าเนาะ เขียดแห่งหลาย ขี่รถไปยามกลางคืนน่ะแห่งก็หลาย เต้นสนั่นอยู่ สภาพอีเอื้อย
ภาพแล้ว
สภาพแม่ครัว มือป้าบ่ลงลงมาเนี่ย
มันแล่น <coughs> มันบ่ได้ลงดอกมันแล่นไปแล่นมาเด้
มันตื่นนำพ้นบ่
อืม
<coughs>
ดีใจ
เจ็บปวดกับปวดกับปวดดอก
หน้าสาครน่ะมันโพดมันโพ ปลาเค็งเนาะ ตัวที่ลงก็ลงไป ตัวที่ยังอยู่ไฮ่นาก็จะแม่นหลาย ปลาข่อน้อยก็ส่ำนิ้วก้อยนี่ หลายโพด
เรื่อง เอื้ออาจารย์สิกินแบะของไง อาจารย์ที่หนูกอดวันนั้นน่ะ
อาจารย์อาวมึงนะ
กินอยู่ไส
เรื่องไง
มาบีบแตรใส่แบะกู สิโคมแบะกู แบะกูก็อึดบ่อนอยู่
นอนในทาง
สงสัยอยากลาโลก
คือแต่ละเทื่อมันก็นอนในทาง บ่นอนนี่ บ่นอน นอนในทาง
จะปลารถมึงนะ
ปลารถในตู้เย็นค่ะ
บ่โดดเสียแข็ง
บักไข่บ่ได้หาเยื่องอีกบ่เมื่อคืน เผ็ดเด้ บักพริก บักพริกรอลูกเดียว
บ่ได้ซอยดอกมื้อนี้พ่อบ่าวเอ้ย
กินข้าวเด้อ ผัวไผอีกอะ
จ้า กูก็บ่รู้คือกัน
มันให้ฟังได้
ฟัง
เมียเธอน่ะ มันให้ฟัง แต่เธออยู่บ้านน้ำพอง
เพื่อนแถวๆ นี้ อ๋ออยู่แต่แถวทาง
กินมากินแห้ง
บอกอีแม่เรื่องสิพาไปเที่ยวไทย
แม่บ่ว่างนะลูก
บ่อยากไปก็แล้วแต่แม่
กับภาษาแล้วภาษา
อืม
ไปกลับอีแม่ <coughs> มันไปนอนดอก พาปฏิเสธแล้วแม่เอ้ย นางติดผู้เดี๋ยวนี้นางบ่อยากไปไสอยากอยู่แต่เรือนคุยโทรศัพท์
อืม
นางจะได้คบได้กินแท้ๆแต่สมน้ำหน้านาง
ตีสองก็โทรมาบักอันนี้นะมันเป็นบ้าค่ะ
ความสุขของนาง
อีแม่บ่ได้เป็นบ้านำมันนะ บักอันนั้นนะเป็นบ้านำอีแม่
กระบะอันนั้นแหละ
อืม
ที่แม่น่ะไปโทรหามันก่อนโทร
เอ้ย โทรมามาเปิดค้าให้แม่เบิ่ง <coughs> อืม แม่บ่เห็นหุ่งหยังดอกมื้อนั้นกูละส่องเบิ่งตีสองนะ เปิดข้างง่วงง่วงแบบ แม่กับพ่อแม่อะ
แม่ก็ยังงงงงอยู่
อืม
ใจรับแม่ใจเย็นเบิ่งโทรศัพท์เนี่ย
มันน่ะส่งข้อความเสียงว่าคนร้ายมันเนาะ ถ้าเด็กให้ไปเหมือนบ่
ปิดไปสิอีเอื้อย